สีขาวตาแดงนะคะ ก็มีทั้งขอบกับไม่ขอบใส่รวมกันเลย
ค่ะ อ๋อรวมกันเลยนะค่ะ
ในกรงนี้ค่ะกรงนี้รวมๆเลยเก่งเชื่องค่ะ
อ่า
เชื่อง
<laughs> จะเข้าหาอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ยอมไปเลยอ่ะ
ก็สวยนะคะสีสวยมากเลยแล้วก็น่ารัก
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านวีณานกสวยงามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็น เลิฟเบิร์ดนะคะ
ค่ะ
เป็น opaline เป็น opaline เป็น สีม่วงหลัง opaline นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสีขาวตาแดงนะคะ ก็มีทั้งขอบกับไม่ขอบใส่รวมกันเลย
ค่ะ อ๋อรวมกันเลยนะค่ะ
ในกรงนี้ค่ะกรงนี้รวมๆเลยเขามาพร้อมกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้เรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ ราคาน้องก็อยู่ที่ตัวละ500 บาทนะคะ
ทั้งขอบและไม่ขอบนะพี่ก็คือราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะ ราคาเดียวกันแล้วก็นกก็อายุได้พร้อมทำค่ะ
ค่ะ
ค่ะอายุได้พร้อมทำเลย
นิ่งเลยเหรอลูกฮะ
ค่ะ คราวนี้ไซส์เนี้ยมันเป็นนกที่
<laughs> ค่ะ
ลูกค้า เลี้ยงแล้วอยากเลิกเลี้ยง
อ่า
นะคะ เป็นนกสวยมาก
ค่ะ
ค่ะก็
อันนี้ตาแดงด้วย
ใช่ค่ะตาแดง
อืม
ก็นกโตเลยตัวสมบูรณ์ดีแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่เริ่มปวดท้อง
สวยอ่ะ
ก็น่ารักสีสวยทุกตัวเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็น นกอายุ5 เดือน
ค่ะ
4 เดือนถึง5 เดือนนะคะก็เป็นนกรุ่นก็จะเป็นจุดเป็นสีล่างนะคะ
ค่ะ
ก็อายุตัวละ400 บาท นะคะ400 บาทค่ะ
400 พร้อมทำไหมพี่
ก็ต้องเอาไปเลี้ยงอีกสัก
อ๋อ
2 เดือน 3 เดือน
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นนกรุ่นนะคะ
อันนี้มีขอบตาทั้งหมดนะ
เป็นขอบตาทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะนกสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
ค่ะ
สวย อันนี้เป็น สี violet นะคะ
ค่ะ
violet ก็เป็นสีม่วง violet นะคะ
ค่ะ
ก็คู่นี้อยู่ที่ตัวละ 13,000
ตัวละ13,000นะคะ
ค่ะ คู่เมียเลย
ค่ะ
คู่เมียค่ะ
อันนี้เป็นคู่เมีย
คู่เมียเลยถ้าคู่หนึ่งก็อยู่ที่
ค่ะ
25,000 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไอตัวหนึ่งเขาเนี่ยมาทางนี้มาลูกมา
อายุประมาณ5 เดือน 6 เดือนนะคะ 5 เดือน
ค่ะ อ่า
6 เดือน
ค่ะ
ทานเองแล้วค่ะกินเก่ง
ค่ะ
กินเก่งเชื่องค่ะ
อ่า
เชื่อง
<laughs> จะเข้าหาอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ยอมไปเลยอ่ะ
ก็สวยนะคะสีสวยมากเลยแล้วก็น่ารัก น่ารัก
พี่แยกไหมคะหรือว่าต้องเป็นคู่
ก็อยากขายเป็นคู่อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคู่นี้ก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะน้องจะได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้เขาก็เหมือนอยู่ด้วยกันได้ดีแล้วนะเนี่ยรักกันหรือยังลูก
ใช่ค่ะเขารักกันค่ะเป็นคู่เมียเลย
ค่ะ ค่ะ
ตรวจแล้วพร้อมใบเลยนะคะ
ขายคู่แล้วเท่าไหร่นะ
ค่ะ ขายคู่ละ 25,000
25,000
ใช่ค่ะ 25,000 บาท
ว่าไงคะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ต่อไปก็เป็น ringneck นะคะ ringneck นี่เป็น
ค่ะ
ringneck ผู้เมียเหมือนกันค่ะ
อ๋อคู่กัน
อายุ2 ปีกว่า3ปีนะคะพร้อมทำเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วพร้อมทำใน ปีนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ราคาเนี้ยก็อยู่ที่คู่ละ 6,000 บาท ค่ะ
คู่ละ6,000
ใช่ค่ะ สวยมากนะคะ
ค่ะ
คู่นี้สวยมากเลยทรงใหญ่ตัวใหญ่นะคะ
ค่ะ
มีมา อย่างตัวเมียเนี่ยมันจะมี split olive ด้วย เพราะว่าสีเขาจะออกเขียวๆขึ้นมาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็พร้อมทำเลย
อัน นี้ก็คือพร้อมทำ
ดูหน้าเนี่ยน่าจะได้เลย
ค่ะ
ค่ะ ใช่
ไม่แยกนะพี่นะ รับเป็นคู่เลย
ค่ะเป็นคู่เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรานกเวลารักกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลผลิตมันจะออกมาได้ดีนะคะ ดีกว่าที่ว่าเราแยกไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะขายเป็นคู่เลยคู่นี้
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ
ค่ะ
สีขาวนี้ก็ผู้เมียเหมือนกันตรวจแล้วเรียบร้อยผู้เมียค่ะ
ค่ะ
อายุประมาณ6เดือน6เดือนนะคะ5เดือน6เดือน
ค่ะนิ่งเลยคู่นี้
5เดือน6 เดือนก็ เลี้ยงอีกสักปีหนึ่งหรือปีประมาณ อีก ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถทำลูกแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างห่วงสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้ห่วงสีฟ้าเป็นตัวเมียค่ะ
ค่ะ
เราตรวจเรียบร้อยมีพร้อมใบเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ทางขวาก็คือเพศเมีย
คู่ละ ใช่
ค่ะ
ห่วงสีม่วงเป็นตัวผู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คู่นี้เราขายคู่ละ10,000 บาท
คู่ละ10,000
ใช่คู่ละ1 บาท 10,000 บาท กินเองแล้วนะคะ
อ่า
กินเองแล้ว
นิ่งมากเลยคู่นี้พี่ <laughs>
ค่ะนิ่งแล้วก็ เชื่องด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีน้องอ้วนท้วนดีค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นน้องจาดีนนะคะ น้องจาดีนเนี่ย
ค่ะ จะดินสวย
ค่ะ ตัวนี้คาดว่าจะเป็นตัวผู้
ๆ ค่ะ
นะคะ เพราะเราจับตะเกียบแล้วมันฟิตมากนะคะ
อืม
ยังไม่ได้ตรวจเพศ แต่คิดว่ามันเป็นตัวเพศตัวผู้
ค่ะ
100%
ค่ะ
นะคะ ก็กินเองแล้วนะคะ นกอยู่ใน6 เดือน
อ๋อ6 เดือนเหรอลูกฮะ
6 เดือน 6 เดือนค่ะ
ค่ะ
สวยค่ะ กินเองค่ะ
นิ่งๆเลยกำลังกินอยู่นะเนี่ย
นิ่งๆเลยแล้วก็เชื่องด้วย
ค่ะ
เชื่องด้วยค่ะ
ค่ะ
ราคาน้องก็อยู่ที่ 6,500
ค่ะ
6,500 พูดเก่งนะคะ จาดีน
อ่า
รักเจ้าของพูดเก่งน่ารัก
ค่ะ อันนี้โตมาจากลูกป้อนไหมพี่
ค่ะ โตมาจากลูกป้อนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วนี้เริ่มฝึกเขาบ้างไหมพี่
ก็สามารถอุ้มได้นะ จับได้ขึ้นมือได้ขึ้นมือได้
ค่ะ ขึ้นมือได้นะ ก็คือเขายังเชื่องอยู่เพราะว่าโตมาจากลูกป้อน
ค่ะ เชื่อ งพาไปสายพาเที่ยวได้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นิ่งเลยอ่ะ กินโชว์อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ค่ะ นิ่งๆเลยนะ แล้วอุ้มพาเที่ยวได้สบายเลยใช่ค่ะ
อ่า อ่าค่ะ
น่ารักน่ารักเลย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
6,500ค่ะ
6,500
6,500ไม่ต้องป้อนต้องอะไร ไม่ต้องเสี่ยงต่อเสียชีวิตไม่ต้องอะไรเลย
ค่ะ อ่า ค่ะไซส์ปลอดภัยใช่ไหมลูกไซส์ปลอดภัย
รอดแน่ กินเองเลยปลอดภัยกินเองเลย
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ กินอาหารไข่กินทานตะวันรวมกินทุกอย่างค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็น Amazon Orange Wing นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ อยู่ที่ราคา 16,000 บาทค่ะ
16,000
เป็นตัวผู้
เพศผู้
นะคะเพศผู้ค่ะ ก็พร้อมผสม
ค่ะ
ค่ะพร้อมผสม5 ปี
5 ปีนะคะนี้
จริงๆแล้วเขามีเป็นคู่นะ
อ่า
แต่ว่าเมียเขาอะมันหลุดไป
อ๋อ
ตัวเนี้ยเมียเขาหลุดไปเราก็เลย
ค่ะ
เหลือแต่ตัวผู้อย่างเดียว
เหลือแต่ตัวผู้ค่ะ
ถ้าลูกค้ารับก็ ทางร้านสามารถหาตัวเมียให้ได้ แต่ช่วงนี้มัน
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัวเมียมาก็เลย เป็นตัวผู้ไปก่อน
ค่ะ
นะคะ ต่อเป็น cockatiel นะคะ cockatiel นี้เอาเป็นว่า คู่นี้เราขอโปรโมชั่นสำหรับรายการครอบครัวโอริเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เราขายให้ลูกค้าคู่นี้คู่ละ1,500
คู่ละ1,500
ลูกค้าท่านใดจองก่อนได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จองก่อนได้ก่อน อันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับคู่นี้ค่ะ
ค่ะ 1,500 พร้อมทำไหมพี่
คู่ละ1,500 ใช่ค่ะ พร้อมทำเลยทั้งคู่
ค่ะ
นะคะ พร้อมทำเลยโรคสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ใช่ ในกรงนี้ก็เป็น cockatiel white face นะคะ
ค่ะ
ค่ะ white face ค่ะ ตัวนี้เราก็ขายให้ตัวละ1,000 บาท
ตัวละ1,000
ใช่ตัวละ1,000 บาทค่ะ
ค่ะ
เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาแยกก็ได้หรือจะเอาคู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โตพร้อมทำเหมือนกันนะคะพี่
พร้อมทำทั้งคู่เลยใช่ค่ะ
ค่ะ
พร้อมทำทั้งคู่เลย แข็งแรงดีค่ะ
ค่ะ
แล้วสี white face เนี่ย เวลาทำออกมาเนี่ย สามารถได้ลูกสีขาวได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นลูกอาจจะได้ลูก
หมายถึง
albino ออกมาได้
สปีดเหรอคะพี่
มันมีตัวสีขาวอะ split สีขาวในตัวของนกอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาทำอะน้องสามารถออกมาเป็นสีขาวได้ เพราะว่าทางร้านก็เคยทำสีเนี้ย แต่ได้ลูกสีขาวมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็น cockatiel สีขาวนะคะ ในกรงนี้ก็มีทั้งหมด3ตัว
ค่ะ
มีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงเรียบร้อยเลยค่ะ ก็พร้อมทำนกปีกว่านะคะ
ค่ะ
นกอันนี้ปีกว่านะคะ ก็ราคาตัวละ 1,500ค่ะ
1,500 นะ
1,500 บาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ก็ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ
ค่ะ
ก็พร้อมทำเลยคือไปแล้วสามารถทำได้เลย เอากล่องใส่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ผสมได้เลยใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นฟอร์พัดนะคู่นี้
ค่ะ
เหลือคู่ตอนนี้เหลือคู่เดียวในร้านนะคะค่อนข้างหายากแล้วคู่นี้คู่ละ
ค่ะ ตอนนี้
1,000 บาท
เป็นเพศผู้เพศเมียใช่ไหมพี่คู่กัน
นะคะ เพศผู้เพศเมียเลยอยู่ในกรงนี้เลยค่ะคู่ละ 1,000 เดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คู่ละ1,000
ก็ตัวเมียเป็นพายด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วตัวผู้เป็นโคบอล
ค่ะ
ค่ะก็สวยนะคะในกรงชุดเนี้ย นกชุดนี้สวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ 1,000 เดียว
คู่ละ1,000
คู่ละ 1,000 บาท ต่อไปนะคะเป็นหงหยกค่ะ หงหยกนี้มีหลายไซส์นะคะมีทั้งโตแล้วก็มีทั้งพร้อมทำด้วย
ค่ะ ค่ะ
โตพร้อมทำกับ ประมาณ5 เดือนก็มีอยู่ในตัวนี้เลยในกรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
รวมๆอยู่ในนี้เลยก็ราคาตัวละ150 บาทค่ะ สีหวานสีอะไรเงี้ยค่ะ
150 ค่ะ
ใน ร้านตอนนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวละ150 บาท มีหลายๆตัวค่ะ
ค่ะ ชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะมีหลายสีให้เลือก
ใช่เลือกได้
ค่ะ
ส่วนกรงนี้ก็เป็นลูกผสมนะคะลูกผสมอังกฤษกับฮอลแลนด์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขายในราคาเดียวกันเลยค่ะตัวละ150ลูกค้าท่านใด ได้มาเจอก่อนดูคลิปก่อนก็ได้ไปก่อนค่ะ
ค่ะเป็นลูกผสมนะ
ค่ะ เป็นลูกผสมเขาจะตัวใหญ่ค่ะ
ค่ะตัวใหญ่
เป็นลูกผสมฮอลแลนด์นะคะ
ค่ะ
บวกกับอังกฤษใช่ค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็150เหมือนกันนะคะ
150เหมือนกัน
ค่ะของพี่วีนาสามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ส่งได้
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยมันจะเป็นส่งสองทอดจะมีรถมารับหนึ่งทอดแล้วก็จากส่วนใหญ่ก็จะส่งไปอีกทอดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือจากจตุจักรมีนน่ะจะไปที่
ค่ะ ที่หมอชิดทอดหนึ่ง
หมอชิด ค่ะแล้วหมอชิดก็จะไปต่อที่บ้านลูกค้า
อีกทอดหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็ลองสามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้โดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะถามได้เลยแต่ส่วนมากมันจะสตาร์ทอยู่ที่ราคา600
ค่ะ
บาทที่เขาเคยมารับ
ค่ะ ค่าส่งใช่ไหมพี่
ใช่
ค่ะ
เริ่มต้นอยู่ที่600 บาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่ค่าส่งก็ไม่เท่ากันนะคะแต่ละจังหวัดนะคะ
ใช่ค่ะ แต่บางทีเขาก็จะเก็บอยู่ในราคานี้เท่าที่โทรไปถามใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ซื้อหลายตัวก็คุ้ม
ซื้อหลายตัวก็คุ้มเพราะว่าร้านพี่วีนาเขามีทั้งนกมีทั้งอาหารด้วยนะค่ะก็ซื้อนกแล้วก็พ่วงอาหารไปได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เราแยกไว้ตัวหนึ่งนะคะอันนี้มันจะเป็นหัวครอบนะคะหัวครอบค่ะนะคะเป็นอายด้วยหัวครอบใต้ท้องสีเหลือง
ค่ะ
กลุ่มในกลุ่มผมตอนนี้
ก็เราขายตัว500เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สวยไว้เราแยกเอาไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะคะก็ไม่ได้เอามารวมเพราะว่ามาอีกเซตหนึ่งก็เลยไม่กล้าไปรวมในกรงนู้น
ค่ะ ก็แยกไว้ต่างหากนะอันนี้ก็คือ 500
แยกไว้ต่างหากเผื่อลูกค้าชอบ 500เพราะว่าเนี่ยหัวครอบดำด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็น cockatiel นะคะ อันนี้เป็นมุกค่ะลายมุกนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวเมียค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเมียนะคะ ก็
อ่า
นกอายุประมาณสัก5 เดือน5 เดือนได้ค่ะ
ค่ะ
ก็น่ารักนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างเชื่องเล็กน้อย
ค่ะ
ค่ะเชื่องเล็กน้อยก็ น่าจะเป็นตัวเมีย
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ขายตัวละ 1,000
ตัวละ1,000
ขายตัวละ1,000ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาไปผสมได้นะคะ แล้วลูกก็สามารถออกมาเป็นสีขาวได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ทางร้านเราก็มีอาหารในหลายตัวเลยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกมีห้วยมัวมีอาหารหงส์หยก
ค่ะ
มีอาหารนกฟินเจ็ดสี
ค่ะ
มีอาหารนก cockatiel lovebird แล้วก็อาหารเม็ดสี แล้วก็อาหารลูกป้อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานตะวันใหญ่ทานตะวันเล็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารไข่ของนก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักถามได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเด็ดสเปรย์ด้วย ซึ่งจะไว้ ให้น้องคอยหัดแคะได้นะคะ หัดแคะได้นะคะ อันนี้ถุงละ120 บาท ได้นะคะ
ค่ะ
ค่าส่งตามจริงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ กระปุ
อาหารก็มีกระปุกด้วยเหมือนกันนะพี่
กเล็กด้วยค่ะ
ค่ะ
50 60 บาท
ค่ะ
50 บาท ลูกป้อนก็100 กว่าบาทค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีแบบกิโลแล้วก็แบบแบ่งกระปุกนะคะ
ค่ะกิโลแบ่งกลุ่มค่ะ
ค่ะ
ใช่
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านพี่เขาได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านเปิดวัน
ร้านเปิดวันพฤหัสกับ
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
พฤหัสศุกร์เนี่ยเราจะมาเปิดช่วงเที่ยงนะคะถึงเย็น
ค่ะ
แต่พอวันเสาร์อาทิตย์เราเปิดตั้งแต่เช้านะคะ
ค่ะ
ถึง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งเลย
ค่ะ ส่วนมากก็จะเน้นไปที่เสาร์อาทิตย์นะพี่
เน้นไปที่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าบางร้านเนี่ยถ้าเป็นร้านสัตว์เลี้ยงอ่ะพุธก็อาจจะเปิดแล้วก็พฤหัสศุกร์แต่ว่าบางร้านก็อาจจะเปิดแค่ช่วงบ่ายนะพฤหัสกับศุกร์
ใช่ ใช่
ค่ะ